นี่เขาก็ให้มาเสื้อเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาบอกให้มาสองตัวแม่อีทแม่อีท
แม่อีทให้มาตัว
เขาฝากบอกคิดถึงด้วยคิดถึง
คิดถึงหนู
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากบอกผู้ใหญ่ให้ กอดแดนเซอร์ข้างหลังสัก3 คนด้วย
น้องอ๋อน้องบอกว่าไม่เป็นไรให้นั่งกอดแทน
มันจะได้เหรอ
เขาไม่อยากให้พี่เดินไกล
แล้วเอาให้ใครกอดแทนนะ
ให้ผมกอดแทน
แล้วแม่จะยอมไหม นี่มานี่ อัน กอดคนนี้แทน
นี่ก่อนมางานแล้วไปเล่นกับมันมาเนี่ย ไปโดดแทมโบลีนกันตีลังกาหัวที่หัวตำ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ก็ถือว่าเขาเลยเอ้าเรานี่จ้องเอาไปเอาตาย แล้วเหมือนเขาจะเลือกถูกตัวซะด้วยนะ เอาละ
ฮะ
เอาละออกมา
ไม่ ทำงานอยู่ ที่ทำงานเนี่ย ที่ทำงานทำการเนี่ย
แม่หวง
แม่หวงไม่เป็นไรพ่อผมปล่อย หักล้างกันได้
พอได้เนาะ
พอได้ครับ
แต่ตอนเนี้ย อย่าจ้องเยอะแม่เขามองอยู่
แม่ห่วงแม่ห่วง ร้องเพลงอ๋อโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวหลังไม้หลังไม้หลังไม้
บางทีผมอยู่ตรงเนี้ยผมก็ห้ามเขาไม่ไหวเหมือนกัน เรานี่มันร้ายกาจ
การแสดงพี่ เด็กกำลังโต ร้องเพลงกันดีกว่าครับนะ
แม่อยากฟังเพลงช้าๆบ้างไหม เอาเงียบทำไมกัน เดี๋ยวจะให้เพราะว่าหลายๆคนชอบเวลาน้องร้องเพลงช้ามันได้อารมณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นจัดเพลงช้าให้แม่ฟังสักเพลง
เพลงอะไรดีครับ
กอไก่ที่ไหนล่ะ แม่เขาบอกชอบแม่ดอกบัวแดง
ได้ครับอยากรำวงนะนี่เขาแต่งตัวรำวงมาเลยแต่งนี้
เหรอเดี๋ยวสักครู่ให้เราแต่ตอนนี้แม่เขาชอบแม่ดอกบัวแดง
ได้ครับเพลงนี้เพลงนี้ บัวไก ขอบคุณครับ
แม่